สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะอายค่ะ กับช่อง Sabaidee Market นะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ทุกคนอาจจะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วค่ะ แต่สินค้าวันนี้ของเรานั้นจะเป็นอะไรนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัท Sabaidee Express ขนส่งไปลาว ใครที่สนใจอยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่อาจจะมารีวิววันนี้พร้อมกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะทุกคนมันก็คือเครื่องทำไข่ม้วนนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไม้เกลี่ยน้ำมันค่ะทุกคน ส่วนตัวไม้สีเหลืองนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นฟองน้ำทำความสะอาดนั่นเองค่ะ น้องตัวนี้นะคะ วัสดุของน้องนะคะ จะเป็นพลาสติกเกรดอาหารพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็คุณภาพดีมากๆเลยค่ะ แข็งแรงมากด้วยนะคะ ส่วนหลอดด้านในของน้องตรงนี้นะคะเขาจะเป็นอลูมิเนียมค่ะทุกคนนี่ สามารถนำความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ส่วนกำลังไฟของน้องนะคะอยู่ที่ 70 วัตต์ค่ะ และแรงดันนะคะอยู่ที่ 220 โวลต์เลยค่ะ เครื่องทำไข่ม้วนตัวนี้นะคะ สามารถทำเมนูไข่ได้ง่าย ๆ เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้เมนูไข่ที่แสนจะอร่อยง่าย ๆ ด้วยฝีมือเราเองค่ะ เราไปดูการทำไข่ม้วนด้วยเครื่องทำไข่ม้วนตัวนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เครื่องทำไข่ม้วนเครื่องนี้วัสดุทำมาจากพลาสติกเกรดอาหารพรีเมียมคุณภาพดี มีน้ำหนักเบาง่ายต่อการพกพา เหมาะสำหรับคนที่ชอบเมนูไข่สำหรับขั้นตอนการใช้งานเครื่องทำไข่ม้วนตัวนี้ก็ง่ายมากค่ะ เพียงแค่เราเสียบปลั๊กและรอให้เครื่องร้อน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วใช้ไม้เกลี่ยน้ำมันให้ทั่ว แล้วเราก็นำไส้กรอกหรือปูอัดเสียบไม้ลงไป อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ต่อไข่ลงไปเลยค่ะ รอให้เครื่องทำงานประมาณ 2 นาที ไข่ม้วนของเราก็จะเด้งขึ้นมานะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เมนูไข่ม้วนที่แสนจะอร่อยด้วยฝีมือของเราเอง ส่วนขั้นตอนการทำความสะอาดนะคะ เราก็เพียงแค่ใช้ไม้ฟองน้ำตัวนี้นะคะ ถูถูถูทำความสะอาด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนกับการใช้งานของเจ้าเครื่องทำไข่ม้วนตัวนี้ ถ้าใครชอบหรือใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่แอป Shopee กับ Lazada ได้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 220 บาทเท่านั้นค่ะ รวมค่าขนส่งแล้วด้วยนะคะ และถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ไอก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่สนใจอยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ